สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาพบกับครูแอนเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ครูแอนก็มีความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ มาฝากนักเรียนเหมือนในทุกๆครั้งนะคะ ส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
และเรื่องที่ครูแอนจะนำมาสอนในวันนี้นั้น ก็เป็นนิทานเรื่องกระเช้าสีดา ซึ่งเป็นนิทานที่มีเนื้อหาที่สนุกและสอดแทรกข้อคิดดีๆ ที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เรื่องกระเช้าสีดา วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ผู้แต่งเรื่องกระเช้าสีดา พระสารประเสริฐ หรือตรีนาคประทีป พระสารประเสริฐเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอักษรศาสตร์ทั้งภาษาไทย บาลี และสันสกฤต นอกจากรับราชการแล้ว ท่านยังเคยเป็นอาจารย์วิชาภาษาบาลีในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นกรรมการชำระประธานุกรมแห่งราชบัณฑิตยสถาน พระสารประเสริฐแต่งหนังสือไว้หลายเรื่อง โดยมากมักจะแต่งร่วมกับพระยาอนุมานราชธน โดยใช้นามปากกาว่าเสถียรโกเศศและนาคประทีป วรรณกรรมที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย คือเรื่องกามนิต หากแต่งตามลำพังจะใช้นามปากกาว่านาคประทีปนั่นเองค่ะ เรื่องกระเช้าสีดา เป็นนิทานเรื่องหนึ่งในหนังสือรวมนิทานที่พระสารประเสริฐได้แต่งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ลักษณะการแต่งใช้การแต่งแบบร้อยแก้ว กล่าวถึงรูปร่าง ลักษณะ นิสัย และความเป็นอยู่ของพวกภูต คือ พรายน้ำและพรายไม้ ตามความเชื่อของคนไทยโบราณ รวมทั้งตำนานการเกิดต้นกระเช้าสีดา นอกจากนั้นยังสอดแทรกข้อคิดในการเป็นผู้ประพฤติดี มีคุณธรรม ว่าย่อมเป็นที่รักและสรรเสริญของบุคคลทั่วไป ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมเรื่องกระเช้าสีดากันเลยค่ะ
เรามาฟังเรื่องกระเช้าของนางสีดากันบ้างนะคะ
ฟังกันเบื่อหรือยังล่ะเด็ก
ยังค่ะคุณตา แล้วคุณตามีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกหรอคะ
ๆมีสิอยากจะฟังกันหรือยังล่ะ
ว่าแต่คุณตาจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังครับ
อืมแล้วกล้าวกับแก้วรู้จักกระเช้าสีดาไหม
กล้าวไม่เคยได้ยินมาก่อน มันคืออะไรเหรอครับ
แก้วก็เหมือนกันค่ะ
แล้วพรายไม้กับพรายน้ำล่ะหลานรู้จักหรือเปล่า
เด็กทั้งสอง ส่ายหน้าด้วยความไม่รู้
มาตาจะเล่าให้ฟัง พรายไม้กับพรายน้ำเป็นภูตจำพวกหนึ่งภูตนั้นคือมนุษย์ไม่ใช่คนหรือสัตว์ไม่มีใครเห็นตัวแต่อาจสำแดงให้เราเห็นตัวเป็นรูปคนได้ ภูตที่เป็นพรายไม้หรือพรายน้ำกล่าวกันว่ามีตัวเล็กจิ๋วสวยงามสามารถสำแดงให้เห็นตัวเป็นรูปคนหรือรูปอะไรได้ต่างๆทั้งให้ดีหรือให้ร้ายแก่มนุษย์ได้ด้วย มีนิสัยชอบเล่นสนุกประชุมร้องรำทำเพลงกัน พรายไม้เป็นเพศชายอยู่ตามต้นไม้ในป่าพรายน้ำเป็นเพศหญิงและเป็นชาวน้ำ ทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดีถ้าใครทำดีเป็นต้นว่ามีใจเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวก็มาปรากฏให้เห็นรูปอันน่ารักสนทนาปราศัยเป็นที่สนิทสนม เป็นยังไงบ้างพอรู้จักพรายไม้กับพรายน้ำบ้างแล้วสินะ
แล้วแก้วจะเห็นตัวของพวกเขาไหม
อาจเห็นถ้าแก้วทำตัวดีๆเหมือนเด็กหญิงขันทองนพกุล
เขาเป็นใครเหรอครับ
มาตาจะเล่าให้ฟัง วันหนึ่งหนูน้อยขันทองนพกุลนึกว่าพวกพรายไม้จะพากันมาเล่นขันทองเคยได้ยินว่าพวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ตามไม่มีใครเห็นพรายไม้ได้เลยแต่ขันทองคิดว่าถ้าตนเป็นเด็กดีมีวัฒนธรรมตามแม่สอนคงเห็นพรายไม้ได้สักคราวหนึ่ง แม่สอนขันทองอยู่เสมอให้เป็นคนอารีต่อเพื่อนรู้จักเกรงใจผู้อื่นเช่นไม่หยิบฉวยสิ่งของของคนอื่นก่อนที่เจ้าของจะอนุญาตประพฤติตัวเป็นคนสุภาพอยากได้อะไรเมื่อเขาให้ก็ไม่โลภมาก ขันทองทำตามแม่สอนจนชินเป็นนิสัยเป็นที่รักสุดสวาทของแม่ เวลาค่ำเดือนหงายถิ่นของพรายไม้สว่างกระจ่างแจ้งพวกพรายไม้ได้มาประชุมกันครั้นได้เวลาเล่นสนุกนางพรายน้ำแจกกระเช้าแก่พวกพรายไม้ตัวละใบพรายไม้ตัวสุดท้ายได้กระเช้าแล้วพูดแนะขึ้นว่าควรเล่นเก็บของใส่กระเช้าแข่งกันทุกรายตกลงว่าเป็นกีฬาที่แสดงความว่องไวอันสนุก ลงท้ายผู้ชนะได้รางวัลคือจับคู่เต้นรำกับนางพรายน้ำเจ้าของกระเช้าผู้สวยสด ขันทองออกจากบ้านเดินพลางดูพลางว่าจะเห็นพลายไม้บ้างหรือไม่ เห็นแต่กระเช้าเล็กๆกลิ้งเกลื่อนอยู่ กระเช้าเหล่านั้นพวกพรายไม้ที่เล่นวิ่งเก็บของเลิกแล้วทิ้งไว้กระจัดกระจาย ขันทองรู้สึกแปลกใจว่าใครเอากระเช้านิดๆเหล่านี้มาจากไหน และชอบใจที่เป็นใบเล็กๆน่าเอ็นดูมาก ขณะนั้นเป็นเวลาที่เลิกการรื่นเริงแล้ว พวกพรายไม้พากันกลับ ส่วนพรายน้ำผู้เรียบร้อย ยังกำลังเดินไปเก็บกระเช้าเพื่อมิให้รก ที่ขันทองยิ่งประหลาดใจมาก ที่เห็นกระเช้าลอยขึ้นเองทีละใบ แล้วลอยไปรวมกองอยู่แห่งหนึ่ง มีอาการเหมือนคนเก็บขึ้น แต่ไม่เห็นตัวคน เห็นแต่กระเช้ายกตัวเองขึ้น ความจริง นางพรายน้ำก็เดินไปเก็บตามธรรมดา หากแต่ไม่มีใครเห็นตัวได้ คงเห็นแต่กระเช้า ขันทองคะเนว่าคงมีอะไรที่มายกกระเช้าขึ้นเป็นแน่ และอันนั้นคงเป็นพรายไม้ที่ตนแลไม่เห็น นิสัยของขันทองชอบช่วยผู้อื่น จึงเดินไปช่วยเก็บกระเช้าตามดิน แล้วนำไปรวมที่กองจนหมด และนั่งดูอยู่ ให้นึกอยากไปเล่นบ้าง แต่ก็ไม่กล้าหยิบฉวย กลัวเจ้าของจะว่าเอา นางพรายน้ำชอบใจความอารีและความสุจริตของขันทอง ขณะนั้นขันทองรู้สึกเหมือนมีมือน้อยๆเอาอะไรมาป้ายที่ตาเย็นๆ แล้วก็แลเห็นตัวนางพรายน้ำสูงสักห้าสิบเซน ขนาดเท่าตุ๊กตายืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงหน้า รูปร่างสะสวย หน้าตาหมดจด แต่งตัวเหมือนกับขันทองทุกอย่าง
สวัสดี ฉันเห็นจะเป็นคนดีนะ จึงแลเห็นท่านได้ แม่ฉันอ่านหนังสือพบเรื่องพรายไม้ เล่าให้ฉันฟัง ฉันก็นึกอยากเห็นตัวเหลือเกิน เขาว่าต้องเป็นคนดี จึงจะเห็นพรายไม้ได้ นี่ฉันเห็นท่านแล้ว ฉันก็เป็นคนดีนะ หนูเป็นคนดีทีเดียว มีน้ำใจอารีดีมาก และสุจริตด้วย ฉันชอบความอารีและความสุจริตของหนู จึงทำให้หนูเห็นตัวฉัน ฉันไม่ใช่พรายไม้ พรายไม้เขาเป็นผู้ชาย ฉันเป็นพรายน้ำ เมื่อหนูเห็นฉันได้ ก็แลเห็นพรายไม้ทั้งหลายได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้พรายไม้กลับไปหมดแล้ว เหลือแต่ฉันเก็บกระเช้าอยู่ กระเช้านี้น่ารักจริงๆ ท่านทำด้วยอะไร ฉันไม่ได้ทำมันดอก มันเป็นผลออกจากไม้เถาชนิดหนึ่ง ผลนั้นเมื่อแก่ ตอนบนแยกเป็นหกกลีบ แล้วก้านผลก็แตกกระจายออกเป็นสาแหรกหิ้วกลีบเหล่านั้น ดูรูปเป็นกระเช้าทีเดียว เดิมก็เป็นกระเช้า มีเรื่องว่า เมื่อก่อนนานมาแล้ว นางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไป กระเช้าของนางสีดาหลุดลงมากลางป่า กระเช้านั้นเป็นของวิเศษ เทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสีย จึงช่วยให้ออกราก งอกเป็นเถา แล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้ เป็นที่ระลึกถึงนางสีดา ขอฉันไปเล่นบ้างได้ไหม ได้สิที่รัก เชิญหยิบไปตามความพอใจ
ขันทองอยากได้มากๆแต่เกรงใจเขา และดูตาพลางแล้วหยิบมาเพียงใบเดียว นางพรายน้ำรู้ทียิ่งรู้สึกเอ็นดูขันทองมากขึ้น หยิบส่งให้จนเต็มทั้งสองมือน้อยๆของขันทอง
ขันทอง หนูเป็นคนดีมาก มีความอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีใจสุจริต ไม่เอาสิ่งของก่อนเจ้าของให้ ทั้งไม่โลภมาก หนูดีพร้อมทุกอย่าง ต่อไปนี้ เมื่อถึงวันดีคืนดี เดือนหงายพระจันทร์เพ็ญเช่นนี้ หนูมาที่นี่อีกสิ ฉันจะทำให้หนูได้เห็นพวกพรายไม้มาประชุมกันเล่นรื่นเริง
ทันใดนั้นขันทองรู้สึกว่านางพรายน้ำยกมือมาเช็ดตาของตนแล้วก็แลไม่เห็นนางพรายน้ำอีกต่อไปและกองกระเช้าก็หายวับไปด้วย ขันทองหิ้วกระเช้าเต็มสองมือกลับบ้านเล่าเรื่องให้แม่ฟังแม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษได้เห็นนางพรายน้ำแล้วขอดูกระเช้า
ผลไม้นี้แม่เคยเห็น นางพรายน้ำนั้นรู้เรื่องดีว่าเดิมเป็นกระเช้าของนางสีดา เราก็เรียกว่ากระเช้าสีดานั่นแหละดี
แม่ขันทองก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟังแต่นั้นมาผลของเถาไม้ชนิดนี้จึงเรียกกันว่ากระเช้าสีดา สนุกไหมล่ะเด็กๆ
สนุกมากเลยค่ะคุณตา
แล้วทศกัณฐ์กับนางสีดาเนี่ยเป็นใครกันครับ ทำไมนางสีดาต้องถูกทศกัณฐ์อุ้มเหาะไปด้วย นางเดินไม่ได้เหรอครับ
เอาล่ะถ้ากล้าวอยากรู้ก็ไปอ่านวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ดูสิ
ได้ครับคุณตา
นี่ก็เย็นมากแล้วเรากลับบ้านไปกินข้าวกันดีกว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมเรื่องกระเช้าสีดาไป เห็นไหมคะว่าเรื่องนี้มีข้อคิดดีๆที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ข้อแรก เด็กควรเชื่อฟังผู้ใหญ่ มีความสุภาพอ่อนโยน และมีน้ำใจ ถ้านักเรียนทำได้ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปแน่นอนค่ะ สอง การทำความดีย่อมได้ผลดีตอบแทน เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นทำความดีกันนะคะ ช่วงแบบฝึกท้ายบท วันนี้นะคะ ครูแอนก็มีแบบฝึกท้ายบทง่ายๆ หลังจากที่นักเรียนได้ชมเรื่องกระเช้าสีดากันไปแล้ว วันนี้นะคะ ครูแอนก็มีคำถามให้นักเรียนสี่ข้อ ให้นักเรียนเขียนคำถามและคำตอบลงในสมุดนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตัวละครสำคัญในเรื่องได้แก่ตัวละครใดบ้าง สอง เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจากในเรื่อง สาม ข้อคิดที่นักเรียนได้จากในเรื่อง และ สี่ ตัวละครที่นักเรียนชื่นชอบ ให้นักเรียนเลือกมาเพียงแค่หนึ่งตัวละครเท่านั้นนะคะ พร้อมบอกสาเหตุที่นักเรียนชอบตัวละครนี้ว่าเพราะเหตุใด และวาดภาพตัวละครที่ชอบ พร้อมระบายสีให้สวยงาม แล้วอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะ วันนี้ครูแอนก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ